สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มาเดนชนะผมวันนี้มาเดนส์ eating นะครับวันนี้ผมพามากินร้านอร่อยกันต่อ วันนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะครับทุกคนมากินริมแม่น้ำเจ้าพระยากันบ้างนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับอยู่ตรงข้ามกับไอคอนสยามด้วยนะทุกคน ที่นี่ก็คือ River City นะครับก็คือจะมีร้านอาหารอยู่เดี๋ยวร้านอะไรเราไปดูกันนะไปครับ ตอนนี้ก็อยู่ในร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาลิ้มรสกันก็คือร้าน River Sit นะทุกคนร้านนี้นะครับอยู่ที่ตึก River City นะครับผมอยู่ทางเกต 2 ติดประตูเกต 2 ที่ออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาเลย หาร้านไม่ยากนะครับแล้วก็ร้านบรรยากาศดีมากนะครับเขาจะมีทั้งโซนบาร์แล้วก็มีดนตรีสด มีเปิดเพลงเบาๆนะครับเพราะฉะนั้นร้านนี้ก็คือมันจะเป็นอาหารทั้งไทยจีนอิตาลีนะครับเป็นอาหารเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเครื่องดื่มค็อกเทลม็อกเทลด้วยนะ แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นช่วงค่ำๆเย็นๆนะครับข้างนอกจะบรรยากาศดีมาก แต่ว่าถ้าสายๆบ่ายๆเนี่ยจะร้อนหน่อย เพราะฉะนั้นเราให้มาช่วงดินเนอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันว่ามีอะไรบ้างไปครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะเดี๋ยวเราให้ดูอาหารกันก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะนี่ เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูกันก่อนเช่นเคยนะครับ ก็คือจานแรกนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวพิซซ่า tartufata and Italian sausage จะบอกว่าตัวนี้เป็นเมนูใหม่นะครับของทางร้านที่เพิ่งออกเลยน่ากินมากเขาบอกว่าเด็ดนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นพิซซ่าที่จะบอกเป็น signature ของร้านนะครับ ก็คือจะเป็นตัวพิซซ่า Diavola นะครับผม ดูดีมากนะ อันนี้นี่ต้องดูอันนี้โอ้โหสายเมลอนไม่ควรพลาดนะครับ กับตัว เมลอนนะครับเมลอน Parma ham นะครับ ตัวนี้จะเป็นเมลอน Parma ham Parma ham with melon นะครับผม จานนี้นะครับก็จะเป็นตัวสปาเกตตี้คาโบนาร่าโอ้โห ชีสมาแบบท่วมๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น classic Caesar salad เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำสลัดซีซ่านะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นวากิว striploin steak โหสุดยอด คือจะบอกว่า ราคาอาหารเนี่ย ไม่ได้แพงนะครับ ราคาอาหารไม่แพงแล้วก็คุณภาพอาหารคือดูโอเคเลยแล้วบรรยากาศ เยี่ยม เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับไป มาเรามาชิมพิซซ่ากันนะทุกคนนี่ พิซซ่าดิอาโบล่า โหย อร่อย นี่ขนาดเย็นแล้วนะ อร่อย ถัดไปนะครับ คือจะบอกว่าตัวเมื่อกี้ที่เป็นตัว Diavola ที่มันเป็น พิซซ่าเนี่ย รสชาติมันจะเค็มๆ เผ็ดๆ ผมว่าโอเคนะกำลังดี ส่วนพิซซ่าที่นี่นะครับจะเป็นแป้งบางกรอบ แต่มาดูจานถัดไปนะนี่จะเป็นพิซซ่า tartufata นะครับ tartufata and Italian sausage มีเห็ดด้วยนะ มาครับจัดเลย โอ้โหดูดิ นี่ โอ้ยเอ้ยผมว่าผมชอบอันนี้ว่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือน creamy ชอบอันนี้มากกว่า อันนี้เป็นสาย creamy อันนั้นเป็นสายเผ็ดๆเค็มๆนิดนึง อร่อย จานถัดไปนะครับ เราจะมาจัดจานเด็ด ต้องบอกว่านี่เป็นจานเด็ดเลยของร้านก็คือเป็นวากิว striploin steak นะครับนี่ เขาเสิร์ฟมาสวยงามนะครับ นี่เป็นตัวสเต็กแล้วก็นี่เป็นตัวเครื่องเคียงที่เป็นเห็ดแล้วก็กระเทียมแล้วก็ตัว potato น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวผมจะหั่นก่อนมา อย่าเลื่อยไหมไม่ให้นะ <laughs> อันนี้น่าจะเลื่อยได้นะครับ นี่โอ้โห ความสุกกำลังดีนะครับ ผมชอบสุกประมาณนี้ไม่ชอบแบบแรเกินไป เดี๋ยวเราจะมากินกับน้ำจิ้มธรรมดาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดน้ำจิ้มแจ่วนี่ มาครับ นี่จุยซี่แน่นอน 1 2 3สเต็กดี ไม่แข็งไม่เหนียว เยี่ยม จานถัดไปนะครับ เราไปลุยกันกับสปาเกตตี้คาโบนาร่ากันนะครับ นี่เลยมา โอ้ยชีสเยอะมากครับ แล้วก็ creamy คือผมจะบอกว่านี่ผมทิ้งไว้สักพักนึงแล้วนะ มันยังดูดีอยู่นะ เดี๋ยวลองคลุกไหม ไม่เอาเราไม่คลุกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเละงั้นเดี๋ยวเราจะมา ทำกินกันแบบวิธีที่ถูกต้อง นี่คาโบนาร่าก็จะกินกับตัวที่เป็น เบคอนกรอบ มา Creamy มาก ไม่เค็มมากครับจานนี้ โอเค มาดูตัว Parma ham กับตัวเมลอนกันนะคน คือผมจะบอกว่าที่นี่นะครับเมลอนชิ้นใหญ่มากเลยอะคือมันใหญ่แล้วมันจุยซี่แล้วมันหวานมาก เนี่ยดูดิเดี๋ยวผมจะเอา Parma ham ที่ปกคลุมน้องออกก่อน เพื่อให้ดูตัวนี่ โอ้โห ชิ้นมันใหญ่มากนะครับ ชิ้นใหญ่มากจริง แล้วก็จุยซี่หวานมาก เป็นเมลอนที่รสชาติกลมกล่อมหวานหวานจุยซี่จุยซี่เลย ชอบ เยอะมากนะครับ เยอะมาก ต้องบอกว่าเยอะมาก จานเดียวนี่ก็จุกเลยมี4ชิ้น นี่ จานอีกจานหนึ่งนะครับ ก็คือซีซ่าสลัดนะทุกคนนี่เลย มาครับเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวน้ำสลัดซีซ่า เดี๋ยวเราจะมา ใส่กัน นี่ นี่ โอ้โห ผมว่ามันต้อง creamy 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 แน่นอน ผมเป็นคนที่ชอบความ creamy มากนะครับ นี่ portion คือให้มาเยอะมากนะครับ ทุกคนก็ประมาณแบ่งกันนะครับ เมนูอ่ะ อาหารของที่นี่นะครับ ราคากลางๆ ไม่แรงมาก แล้วก็ตัว portion เนี่ย เหมาะกับการนั่งปาร์ตี้ดินเนอร์เป็นครอบครัวมาเป็นคู่รักก็ได้นะครับบรรยากาศดีมาก คือยิ่งตอนบรรยากาศนี่ยิ่งดีเลย นี่ มาครับ เดี๋ยวชิมหนึ่งอัน ชิมอันนี้ดีกว่านี่นี่นี่ ชิมน้อง baby ผัก ซีซ่าสลัด ใช้ได้ ตัวสเต็กวากิวนะครับ ผมจะบอกว่าเด็ดมาก สเต็กที่นี่เด็ดมากครับ ชอบมาก แล้วเขาบอกว่ามี pork chop ด้วยนะ แต่ว่าผมชอบอันนี้มากเลยอะ มันแบบ อร่อยไม่เหนียวจุยซี่กำลังดีเลย เยี่ยม น้ำจิ้มแจ่ว ถัดไปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปกินของหวานกันต่อนะครับ เพราะว่าที่นี่มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มนะครับ มาดูกันเลยนี่นะ มันเริ่มละลายแล้ว นี่เป็นตัวไอติมแล้วก็เป็นตัวเหมือนเค้กชิฟฟ่อนนะครับ แล้วข้างบนเป็นเลมอนโอ้โห น่ากินมาก เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่า คือจะบอกว่าดนตรีสดที่นี่พอนะครับเพลิดเพลินแล้วก็ไม่วุ่นวายมาก ไอติมรสวานิลาเลมอนเฮ้ยโคตรอร่อยอ่ะ ไอติมอร่อยมาก อร่อยมากจริงเนี่ย ดูความเยิ้ม อร่อยมากจริงครับ มาลองไอตัวนี้กัน นี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเค้กชิฟฟ่อน โห ผมว่าต้องใช้มีดนะ เพราะว่ามันเป็นเค้กนี่ไง ไอเม็ดกลมๆนี่คือกรุบกรอบเลยนะคนอร่อยมากเลยอะ นี่ ให้ดูความเข้ม ความเป็นสแต็กนะครับ สุดยอด ชอบ ผมชอบของหวานจานนี้มาก ไม่หวานเกินไปแล้วก็มีรสเปรี้ยวของเลมอน นอกจากตัวที่เป็นของคาวของหวานเรียบร้อยนะครับ ร้านนี้ก็คือมีให้นั่ง drink ด้วยก็คือจะมีทั้งตัวเครื่องดื่มที่เป็นค็อกเทลแล้วม็อกเทล มีเบียร์ด้วยนะทุกคนแล้วก็ใครที่อยากจะมานั่ง drink นั่งดื่มยามเย็นแล้วฟังดนตรีสดก็ที่นี่มีเลยนะครับ นี่ตัวนี้ผมจะสั่งเป็นตัวเมนู signature นะครับก็คือจะเป็นตัว River Sit นะทุกคนมีเปลวทองด้านบนด้วยนะครับ สวยงามมาก รสชาติดีนะ ผมจิบชิมมาแล้ว รสชาติดี อันนี้เป็นค็อกเทลของ signature เลย เมนูชื่อว่า River Sit นอกจากค็อกเทลนะครับ อย่างที่บอกไปเลยก็คือนี่นะครับม็อกเทลใครที่ไม่กินแอลกอฮอล์หรือว่าช่วงงดแอลกอฮอล์ก็มาได้นะครับ บรรยากาศดีนั่งชิลฟังเพลงแล้วก็ม็อกเทลครับ ไม่มีแอลกอฮอล์ตัวนี้ชื่อเมนูว่าเป็นแฟนตาซีนะ สีมันสวยดีนะครับ เป็นสีเหมือนสีพีช อันนี้จะหวานหน่อยแฟนตาซี แต่ผมชอบตัวค็อกเทลที่เป็น River Sit มากกว่า อันนั้นเด็ดเลย แล้วก็ตัวบรรยากาศในร้านเนี่ยดีมากนะครับ ก็คือแสงสีโอเคเลยนะแล้วก็นี่จะเป็นโซนของบาร์นะครับเขามีเครื่องดื่มมากมายอย่างที่บอกมีทั้งค็อกเทลแล้วก็ม็อกเทลนี่ ตัวม็อกเทลของผมใกล้หมดแล้ว แล้วก็นี่นะครับจะมีตัว soft serve ด้วยที่เป็นตัว signature ของทางร้านจะเป็นตัว dark choc แล้วก็เป็นตัวชาเขียวมัทฉะ คือมาทานร้านอาหารแล้วก็ถ้าเกิดว่าเบื่อข้างนอกมาต่อข้างในได้ร้านเปิดถึงเที่ยงคืนครึ่งเลยนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับทุกคนกับร้าน River Sit นะครับผมจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ตึก River City นะครับอย่าลืมแล้วก็มาทางเกต2นะครับอยู่ติดกับท่าเรือที่เขาขึ้นเรือไปล่องเรือกันเลยนะทีนี้เนี่ยร้านนะครับจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าตึกมันจะปิดตั้งแต่ 2 ทุ่มก็ตามนะครับแต่ว่าร้านอาหารเขาเปิดถึงเที่ยงคืนครึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่หาร้านบรรยากาศดีๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มมีดนตรีสดทุกเย็นนะครับเริ่มตั้งแต่ 6 โมงครึ่งเลย บรรยากาศดีมากเพลงเพราะสงบแล้วก็วิวสวยข้างนอกลมเย็นเลยนะครับแล้วก็ตัวอาหารของที่นี่ผมจะบอกว่าอร่อยคุณภาพดีใช้ได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ350บวกๆต่อเมนูนะไม่แรงมากจานนึงก็จานใหญ่อย่างที่เห็นเลยนะครับทีเด็ดที่ผมชอบสุดตอนนี้เลยคือตัวสเต็กวากิวอันนี้เด็ดจริงถ้าใครชอบตัวสเต็กอยู่แล้วให้ลองนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าก็อร่อยของหวานที่เป็นวานิลาเลมอนก็อร่อยเครื่องดื่มก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าหาร้านอยู่แนะนำให้มาลองกันแล้วกันนะครับมาลองดูก่อนแล้วว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมแต่ผมโดยส่วนตัวเนี่ยโอเคใช้ได้เลยนะครับกับบรรยากาศที่ได้แล้วก็ราคาไม่แรงฝากติดตามและกด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปร้านอร่อยๆกันต่อ ขอบคุณมากครับ